เราคงจะไม่มีโอกาสได้เจอกันอีกแล้วนะครับ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ท่านประธาน
ย่าขอโทษถ้าวันนี้ ย่าจะบอกความจริงกับลมทุกอย่าง มันยังไม่สายใช่ไหมลูก ลมคือหลานแท้ๆของย่า ลมสามารถเรียกผู้หญิงแก่ๆคนนี้ ว่าย่าได้เสมอลูก ลมมีย่า มีครอบครัว ลมไม่ใช่เด็กกำพร้าอีกต่อไปแล้วนะลูก
ขอบคุณนะครับ ที่ยอมบอกความจริงกับผม
ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง ที่ย่าอยากจะบอก เรื่องแม่ของลม เขาไม่เคยเกลียดลมนะลูก เขารักลมมาเสมอ รักมาตลอด เขาอยู่ใกล้ๆลมนะลูก ถ้าลมไม่เกลียดย่า อยู่กับย่าได้ไหมลูก ย่าอยากเป็นครอบครัวที่ลมรัก ให้โอกาสย่าสักครั้งหนึ่งนะลูก
ช่วย ช่วยเล่าเรื่อง พ่อของผม ให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ คุณย่า
ได้สิลูก ได้